สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 24 มกราคม ปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลาตี 3 ลาสพามาสจะพบกับโอซาซูน่า คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลาตี 2 ครึ่งวอล์ฟบวร์กจะพบโฮลสไตน์คีล คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 22 เวลาตี 2:45 โตริโนจะพบกายาลี โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลาตี 2:45 โอแซจะพบแซงเอเตียน โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 20 เวลาตี 2 เฮราเคิลจะพบกับอูเทค โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 21 เวลาเที่ยงคืนซัมซุนสปอร์จะพบกาซีอัมเตป โปรแกรมฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 23 เวลาตี 2:45 แซงเทเดนจะพบเกง โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลา 19 นาฬิกา การท่าเรือ FC จะพบราชบุรี FC คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทย 1 โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 29 เวลาตี 3 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับฮัลล์ซิตี้ โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 24 เวลาตี 2 ครึ่งเอลเช่จะพบกับเออีบา โปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 23 เวลาตี 2 ครึ่งสเปเซียจะพบกับซัสซูโอโล และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 19 เวลาเที่ยงคืนครึ่งไกรเทอร์เฟิร์กจะพบไกเซอร์สลอเทิร์นและมาเดบวกจะพบกับไอน์ทรัคเบราน์ชไวค์นะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ